สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านประธานคิมแทยอนนะคะ แล้วก็ Royal Master นะคะคิมบงซูนะคะ ซึ่งหล่อมาก นะคะ แล้วก็สวัสดีเดี๋ยวก่อนนะคะ สวัสดีทุกๆคนก่อนนะคะ แล้วก็สมาชิก leader นะคะ ชาวเกาหลี แล้วก็ leader ทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ แล้วก็ทางบ้านด้วยนะคะ ดิฉัน Star Master ทิพวรรณซูซูกิค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะผู้ทำไมถึงชมท่านประธานว่าหล่อนะคะทำไมถึงชมคุณคิมบองซู Royal Master ว่าหล่อ ท่านมีความกระตือรือร้น นะคะปุ้ยอยากให้ทุกคนนะคะมีความกระตือรือร้น ความกระตือรือร้นของปุ้ยเท่ากับว่า เท่ากับ ความกระตือรือร้นเท่ากับความฉลาดค่ะ โอเคไหมคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่เก่ง เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสามารถ ปุ้ยเชื่อว่าทุกๆคนในห้องนี้บางท่านรู้สึกแบบปุ้ยค่ะ ปุ้ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเก่ง และไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษใดๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีความสามารถทำได้ คือความกระตือรือร้นค่ะ ความมีวินัยเหล่านี้เราสามารถทำได้ทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้ตามมาก็คือ ผู้คนที่มองเห็นคนเห็นคุณนะคะ ความกระตือรือร้นของคุณมันคือเสน่ห์ของเราค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะอายุน้อยหรืออายุมาก อันนี้สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรานะคะมีความกระตือรือร้นมีวินัยนะคะ พวกเราจะ มีคนเดินตามเรามานะคะ ในฐานะที่ปุ้ยไม่เคยทำธุรกิจ MLM มาก่อนเลยนะคะ แต่ปุ้ยสามารถเดินมาถึงลำดับนี้ปุ้ยไม่ได้บอกว่าปุ้ยเก่งนะคะ ระบบอะโทมี่ต่างหากที่เก่ง นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะปุ้ยจะมาเล่าประสบการณ์ของปุ้ยค่ะว่าปุ้ยเจออะไรมาบ้าง บางทีมันอาจจะไม่ได้สวยงาม แต่สิ่งที่ไม่ได้สวยงามเนี่ยแหละค่ะ มันสามารถเป็นประสบการณ์และสามารถบอกต่อ partner เราได้ เพราะฉะนั้นประสบการณ์การทำงานจึงสำคัญมากๆสำหรับนักธุรกิจอะโทมี่ค่ะ นะคะดิฉันเป็นนักธุรกิจนะคะย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะบางท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ อาจจะไม่รู้จักว่าปุ้ยมาจากไหนนะคะจริงๆแล้วปุ้ยมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเพียง6ปีเท่านั้นนะคะ ปุ้ยมาอยู่ที่ประเทศไทยเพียง6ปีหลังจากที่ปุ้ยไปอยู่ที่ ประเทศญี่ปุ่นนานกว่าที่ประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นการเป็นอยู่ของปุ้ยวิธีคิดของปุ้ยอาจจะไม่เหมือนคนไทย สักนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะปุ้ยเป็นนะคะประสบการณ์ปุ้ยเป็นเจ้าของเป็นนักธุรกิจนะคะร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เปลี่ยนจากตัวเองค่ะวันนี้เป็นนักธุรกิจอะโทมี่เต็มตัว 100% ค่ะ นะคะจากที่เราไม่เคยมีประสบการณ์แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราเองได้นะคะไม่เคยทำธุรกิจอะโทมี่มาก่อนเลยไม่เคยไม่ใช่ธุรกิจอะโทมี่นะคะธุรกิจ MLM ที่เรียกกัน MLM ไม่เคยใช้สินค้า MLM ไม่เคยใช้สินค้าที่อยู่ในระบบเครือข่ายไม่เคยรู้จักไม่เคยมองด้วยซ้ำนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ปุ้ยเข้ามาในธุรกิจอะโทมี่ค่ะปุ้ยเห็นอะไรปุ้ยเกิดความเชื่อค่ะ ปุ้ยเกิดความศรัทธาค่ะ คุณต้องหาตรงนี้ให้ได้นะคะคุณต้องหาความเชื่อให้ได้ในอะโทมี่คุณต้องหาความศรัทธาในธุรกิจอะโทมี่ให้ได้ ถ้าเราหาไม่ได้คุณเดินเดินเดินก้าวต่อไปในธุรกิจนี้ไม่ได้ เพราะนั้นคุณจะไม่อยู่ใน loop ของนักธุรกิจอะโทมี่ตัวจริงเพราะว่าภายนอกคุณอาจจะเป็นนักธุรกิจอะโทมี่แต่ภายในคุณไม่ใช่นักธุรกิจอะโทมี่คุณเดินต่อไปไม่ได้ค่ะวันนี้ปัญหาของเราที่ไม่สามารถเดินต่อไปได้เพราะอะไรข้างในคุณไม่ใช่ค่ะ คุณต้องเปลี่ยนข้างในของคุณให้เป็นสิ่งที่ใช่ให้ได้นะคะวันหนึ่งค่ะปุ้ยเป็นนักธุรกิจที่ประเทศญี่ปุ่นปุ้ยเดินกลับย้อนไปอีกนิดนึงนะคะว่าปุ้ยเป็นนักธุรกิจประเทศญี่ปุ่นนะคะก่อนแรกปุ้ยเป็นนักศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ นะคะก็เหมือนคุณไฟฝนนะคะ นะเรียนไปเรียนมานะคะก็มีครอบครัว นะคะเรียนไปเรียนมาก็มีลูกนะคะเรียนไปเรียนมาก็ได้มาเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะซึ่งปุ้ยเปิดร้านอาหารครั้งแรกในปี 1990 นะคะเดี๋ยวคิดเอาเองนะปุ้ยอายุเท่าไหร่นะคะ ร้านธุรกิจของปุ้ยค่ะเก๋ไก๋ค่ะสวยงามค่ะไปได้ดีมากๆปุ้ยเป็นคนโชคดีมากๆทำอะไรก็เติบโตทำอะไรก็เป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่สองนี่เป็นมนุษย์แบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะปุ้ยจะพูดเสมอๆค่ะว่าปุ้ยโชคดีทุกคนใช้คำพูดนี้ได้นะคะใช้คำพูดนี้ค่ะอย่าบอกว่าฉันเป็นคนลำบากฉันเป็นคนน่าสงสารไม่มีใครน่าสงสารค่ะเราเป็นคนโชคดีทุกคนที่ได้เข้ามาอยู่ในห้องนี้ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้วันนี้1,000 คนค่ะตบมือให้กับพวกตัวเองให้ตัวเราเองค่ะ วันนี้ค่ะคุณโชคดีมากๆแล้วพูดกับตัวเองว่าเราโชคดีที่ได้มารู้จักธุรกิจอะโทมี่ อย่าพูดว่าเราโชคร้ายฉันไม่น่าอยู่สายงานนี้เลย ฉันเลยไม่โต หยุดพูดเดี๋ยวนี้ค่ะ คุณจะเติบโตค่ะ ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะเติบโตด้วยความคิดของคุณเอง วันนี้ปุ้ยสามารถเติบโตได้ปุ้ยสามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้เพราะอะไรปุ้ยเข้ามาในห้องประชุมค่ะปุ้ยไม่ได้เก๋ไก๋กว่าใครเลยนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่ปุ้ยได้รับมานะคะเมื่อก่อนค่ะปุ้ยทำงานร้านอาหารไทย นะคะ ปุ้ยมีรายได้เท่ากับ Imperial Master ทุกๆเดือนเป็นไงคะเก๋ไหมคะ ปุ้ยมีชีวิตที่ดีค่ะปุ้ยยอมรับวันนี้ปุ้ยยังมีสู้วันนั้นไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวแต่ปุ้ยไม่เคยยั่นไม่เคยยั่นนะคะปุ้ยบอกว่าวันหนึ่ง ปุ้ยจะได้เป็น Imperial Master แน่ๆค่ะ นะคะ นั่นคือรายได้ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นไม่ใช่ปัจจุบันนะคะมันจบไปแล้ว ใครที่เคยรวยนะคะลืมมันไปซะ วันนี้เอาปัจจุบันที่สำคัญที่สุดว่าคุณจะต้องเป็น leader ที่ดีที่สุดในประเทศไทยคุณต้องเป็น leader ที่สามารถทำ partner ให้เติบโตให้ได้นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องทำค่ะโอเคไหมคะ และจากวันนั้นค่ะ วันที่ปุ้ยเคยร่ำรวยนะคะมันจบไปแล้วปุ้ยไม่เคยจำมันเลย ปุ้ยจำแต่วันนี้ทำยังไงนะคะ ให้ปุ้ยเติบโตกับ partner ทำยังไงให้ partner เติบโตวันนั้นวันสึนามิค่ะปี 2011 เดือน 3 วันที่ 11 ปุ้ยไม่เคยลืมวันนั้นเลย วันนั้นทำให้ปุ้ยรู้ว่า ตกนรกเป็นยังไง ไม่ต้องรอตายก่อนค่ะ ไม่ต้องรอวันที่เราตายเราตกนรกใครเคยตกนรกแบบปุ้ยมั่ง นะคะวันที่เราไม่สามารถนะคะมีรายได้เหมือนเมื่อก่อนนะคะเพราะฉะนั้นรายได้ที่เคยมีค่ะ เงินที่เคยใช้มันหมดไปอ่ะมันทรมานอ่ะมันเคยใช้เท่านี้แล้วมันไม่ได้ใช้อ่ะมันทรมานกว่าคนที่เคยใช้น้อยๆแล้วใช้น้อยๆไปตลอดอ่ะหรือคุณติดหลุมตรงนั้น คุณเคยมีเงินน้อยๆน้อยๆน้อยๆมาตลอดสุดท้าย ตอนนี้ให้ทำอะโทมี่ฉันไม่เชื่อหรอก ไม่มีแล้วยังไม่เชื่ออีก นะคะ ลองทำดูค่ะวันนั้นค่ะปุ้ยชวนน้องสาวค่ะน้องสาวทำอะไรเขาอยู่ต้นๆนะแต่วันนี้ก็ยังไม่ทำนะโทรศัพท์มาหาพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย เนี่ย ปุ้ยได้เงินเข้ามาใน สมุดธนาคาร 1,700 บาทมันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย มีแบบนี้ด้วยพูดไปเถอะค่ะพูดไปไม่เคยเข้าใจเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาตื่นเต้นกับได้ 1,700 ค่ะเดี๋ยวบอกนะคะปุ้ยก็เคยตื่นเต้นแบบนั้นเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นลำบากมากเงินทองโอ้ยปุ้ยบอกว่าเครื่อง accessory ของปุ้ยทั้งหมดนะคะที่มีอยู่ Cartier เอ้ยทิฟฟานี่เอ้ยต่างๆนานามันก็หายไป มันก็โดนขายไปช่างมันเดี๋ยวหาใหม่ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนะคะในขณะที่ต้องจ่ายค่าเทอมลูกชายนะคะลูกชายผู้เรียนปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษนะคะ ลูกสาวผู้เรียนอยู่ที่เมืองไทยเป็นโรงเรียนชั้นนำของประเทศเมืองไทยก็คือเป็น โรงเรียนอะไรนะบางกอกพัฒนาเห็นไหมจำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นการศึกษาของลูกสำคัญมากๆไม่จ่ายได้ไหม ไม่ได้ค่ะต้องจ่าย เงินเดือนพนักงานต้องจ่ายได้ไหมคะต้องจ่ายไหมคะ ไม่จ่ายไม่ได้ค่ะต้องจ่ายค่ะเพราะฉะนั้นเป็นรายได้ฟลิกที่ปุ้ยต้องจ่ายและมันขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นวันนั้นปุ้ยพยายามมากๆจากวันนั้นจนถึง6 ปีเต็มๆค่ะถ้านับเป็นเดือนก็คือ72 เดือน ปุ้ยรู้แล้วว่าความทรมานมันเป็นยังไง ปุ้ยรู้แล้วว่ามันเหนื่อยมันเป็นยังไง ตอนที่มันไม่มีอ่ะมันเหนื่อยมากๆตอนที่มันไม่มีขยันยังไงมันก็ ไม่เติบโตนะคะเพราะนั้นปุ้ยตู้มาทั้งหมด6 ปีเต็มๆนะคะปุ้ยลำบากมากๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ยิ่งทำยิ่งขาดทุนนะคะสุดท้ายก็ต้องปิดกิจการลงไปนะคะแล้วปุ้ยยังต้องจ่ายเงินค่าปิดกิจการด้วยนะที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่เดินสะบัดก้นไปนะคะปิดกิจการเดินสะบัดก้นกลับบ้านไม่ได้ค่ะคุณต้องจ่ายทุกอย่างให้ครบถ้วนก่อนคุณถึงจะจบกิจการได้นะคะ เมื่อจบกิจการแล้วปุ้ยไม่สามารถอยู่ญี่ปุ่นได้อีกเลยปุ้ยรู้สึกทรมานมากๆนะคะมันเป็นอะไรที่เราทำมาเกือบ30 ปีแต่วันนี้มันไม่มีอีกแล้วอ่ะมันเป็นโรคจิตไปเลยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นปุ้ยก็พยายามหางานทำค่ะ นะคะพยายามบินไปเมืองไทยญี่ปุ่นกลับไปเมืองไทยญี่ปุ่นปรับบินไปบินมาจนเจอผู้หญิงคนหนึ่งค่ะวันนี้ปุ้ยจะเล่าในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะคะผู้หญิงคนนี้เป็นคนเกาหลีค่ะสวยมากๆนะคะ และผู้หญิงคนนี้ค่ะ เป็นคนสอนให้ปุ้ยรู้จักคำว่าระบบค่ะ ผู้หญิงคนนี้คือหัวใจของระบบที่ปุ้ยได้เรียนรู้มาจริงๆนะคะเพราะนั้น ระบบของอะโทมี่นะคะเป็นระบบสู่ความสำเร็จนะคะปุ้ยต้องทำงานเป็นทีม ปุ้ยไม่สามารถเก่งได้คนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะระบบสู่ความสำเร็จของเราค่ะ มันจะต้องไงคะเราคิดค่ะต่อจิ๊กซอว์ค่ะเวลาได้ยินวันนี้ค่ะเวลาท่านประธานพูดหรือคนที่อยู่บนเวทีพูดเราต้องต่อจิ๊กซอว์ให้ได้ค่ะว่าฉันจะทำยังไงต่อไป ไม่ใช่นั่งเฉยๆค่ะไม่ใช่ตบมือแล้วก็ง่วงนอนจังเลยไม่ได้นะคะคุณต้องต่อจิ๊กซอว์ให้แม่ตั้งแต่ตัวเราลงไปเราจะทำยังไงให้ทีมงานเราเติบโตนั่นคือจิ๊กซอว์สู่ความสำเร็จค่ะ ฟังดีๆนะคะวันนี้ที่นั่งอย่านั่งหายใจทิ้งนะคะ วันนี้เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ทีมงานของเราประสบความสำเร็จค่ะมันไม่ได้ง่ายหรอกค่ะปุ้ยบอกปุ้ยรู้เพราะปุ้ยเองก็ไม่เคยอยู่ในระบบของใคร นะคะการที่ต้องบิดตัวเองเพื่อให้ตัวเองอยู่ในระบบของธุรกิจนะคะเราจนกว่าเราจะเชื่อ แต่ปุ้ยบอกว่าอยากให้ทุกคนเชื่อเร็วๆค่ะอย่าได้นั่งเชื่อนี่7 ปีแล้วนะ7 ปีแล้วนะ เราจะช้าไปไหนคะ เราลุกขึ้นมาได้แล้วค่ะลุกขึ้นมาเติบโตพร้อมๆกันค่ะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะอยู่ด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าสายงานใดก็ตามแต่จริงๆแล้วพวกเราจะต้องเป็นสปอนเซอร์ค่ะเป็นสปอนเซอร์ที่ดีและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ partner ค่ะซึ่งวันนี้ระบบทั้งหมดที่ปุ้ยทำนะคะ ปุ้ยไม่เคยพลาดงานสัมมนาแม้แต่งานเดียวนะคะเพราะฉะนั้นปุ้ยใช้คำว่าปุ้ยศิโรราบกับระบบอะโทมี่ค่ะ ทุกคนจะศิโรราบกับธุรกิจเรามีเมื่อไหร่ที่คุณคิดแบบนี้คุณจะสามารถเดินและสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะปุ้ยจะพูดอีกนิดนึงนะคะเขาให้เวลาปุ้ยแค่นี้นะคะ <laughs> ค่ะวันนั้นที่ปุ้ย get ในเรื่องระบบปุ้ยเป๊ะแล้วนะคะสปอนเซอร์เป็นคนสอนให้ปุ้ยมีระบบแล้วก็เขา body language ให้ปุ้ยรู้ว่าปุ้ยต้องทำยังไงกับการที่เราจะต้องเป็น leader ในประเทศไทยนะคะ อันที่สองค่ะที่ปุ้ยคิดว่าปุ้ย ตัดสินใจทำธุรกิจนี้ก็คือปุ้ยเห็นบำนาญในธุรกิจอะโทมี่ค่ะ ปุ้ยเห็นบำนาญจากใครคะ จากท่าน Imperial Master คิมยองซุกค่ะวันนั้นท่านยังเป็น Crown Master อยู่ได้ขึ้นบนเวทีท่านขึ้นบนเวทีท่านบอกว่า วันนี้ฉันขอขอบคุณทุกๆคน นะคะวันนั้นเป็นงาน Success ที่ดิฉันไปครั้งแรกเป็น scene นั้นดิฉันจำ scene นั้นอย่างดีนะคะ ขอขอบคุณสมาชิกขอขอบคุณประเทศ อะโทมี่ประเทศ Korea นะคะที่ทำให้ฉันป่วยแล้วฉันสามารถจ่ายค่า รักษาพยาบาลได้ทำให้ฉันสามารถหายแล้วลุกขึ้นมาทำงานแล้วสามารถเป็น Crown Master ได้ ปุ้ยจำคำพูดนั้นไม่เคยลืมปุ้ยมองเห็นบำนาญทันทีตรงนั้นแต่คุณรู้ไหมคะว่าดิฉันเชื่อหรือเปล่า ดิฉันไม่เชื่อค่ะ นะคะแล้วท่านก็บอกอีกประโยคหนึ่งที่ดิฉันบอกว่าดิฉันจำซีนนี้สำคัญมากๆประโยคนั้นท่านบอกว่าดิฉันมี partner 300,000 คน ทุกๆวันจะมี partner มาซื้อของใต้สายงานฉันวันละ 30,000 คนดิฉันจำไม่ลืมเลย แล้วมา success คราวที่แล้วของ Korea ใครได้ฟังบ้างไม่ทราบท่านบอกว่าปัจจุบันนี้ท่านมี partner 4 ล้านคน สุดยอดไหมคะ เพราะคำที่ว่าไม่จำกัดชั้นลึกตรงนี้ค่ะสามารถทำให้ท่านเติบโตได้อย่างไม่จำกัด เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะถ้าคุณคิดจำซีนนี้ให้ได้แล้วเอาซีนนี้มาพัฒนาตัวเองเอาซีนนี้มาพัฒนา คนรอบๆตัวเรา partner ของเรานะคะปุ้ยเชื่อว่าคุณจะไม่ย่อท้อและไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณอ่อนลงหรืออ่อนแอลงนะคะวันนี้ปุ้ยไม่เคยมีวันไหนที่ทำให้ปุ้ยอ่อนแอได้เลยเพราะคำพูดคำนี้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นประโยคทองคำนี้ของคิมยองซุกที่ท่านพูดมานะคะเป็นประโยคทองที่อยู่ในใจปุ้ยเสมอเสมอค่ะ จากนั้นค่ะปุ้ยถามบอกว่านะคะ เรานะคะมีจำนวน partner จำนวนมากๆเหล่านี้ได้ต่อเมื่อเราจะพัฒนาเขาในระบบค่ะ ในเมื่อเราไม่ได้มีความสามารถเก่งกาจอะไรเขาไม่เชื่อเราค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือพา partner เข้าระบบค่ะเรียนรู้ค่ะแล้วก็เติบโตไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเวทีทุกเวทีปุ้ยไม่เคยพลาดค่ะปุ้ยเรียนรู้จากบนเวทีค่ะปุ้ยเรียนรู้จากสปอนเซอร์ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ปุ้ยอยากให้ทุกคนนะคะอย่าได้ ไม่เห็นค่าของมัน ทุกคนพยายามนะคะทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะถ้าคุณมองเห็นค่าของธุรกิจอะโทมี่คุณจะไม่ขาดงานสัมมนาแม้แต่งานเดียว นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าปุ้ยจะลำบากแค่ไหนในการที่เราจะต้องเรียนรู้เดินทางไปกับ4 ชั่วโมงจากโตเกียวไปโยโกฮาม่าปุ้ยเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ปุ้ยก็สามารถที่จะเข้าใจธุรกิจด้วยตัวเราเองนะคะและสุดท้ายเราก็ตัดสินใจขึ้นตำแหน่ง SM นะคะด้วยความรู้ วันนี้คุณขึ้น SM เพราะอะไรเพราะคุณไม่รู้ไงคุณไม่ได้เรียนหนังสือไงคุณไม่ได้มีความรู้ที่จะเดินต่อไปไงคุณถึงอยู่กับที่ไง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะการที่คุณจะเป็น sales master ได้นะคะคุณต้องมีความรู้ค่ะคุณต้องมีความเข้าใจค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นคุณอย่า ทำอะไรโดยที่คุณไม่ไต่ตองและไม่เข้าไปเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเงิน matching ของปุ้ย 2,000 บาทแรก 2,000 บาทแรกไม่ทราบใครเคยได้ matching บ้างแล้วคะ ได้ matching กันเยอะแล้วปุ้ยไม่ทราบว่าคุณคิดยังไงกับ matching ของคุณ นะคะสำหรับปุ้ยแล้วปุ้ยเห็น matching นั้นคือตาน้ำของเรา มันคือที่มาของ3 ล้าน 5 ล้านของพวกเราปุ้ยเห็นครั้งแรกปุ้ยรู้เลยค่ะว่าเงินนี้มันจะใหญ่มากต่อไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราจะทำจากเล็กไปใหญ่แล้วเราจะประสบความสำเร็จจากธุรกิจอะโทมี่ได้อย่างง่ายดายนะคะเพราะฉะนั้นหากทุกคนเข้าใจธุรกิจแล้วไม่มีเศรษฐีคนไหนปฏิเสธธุรกิจอะโทมี่ไม่มียาจกคนไหนปฏิเสธธุรกิจอะโทมี่ค่ะปุ้ยอยากให้ทุกคนรีบเข้าใจนะคะแล้วคว้าโอกาสนี้ทำทันทีค่ะนะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ปุ้ยอยากให้ทุกคนนะคะตั้งใจทำงานนะคะและที่สำคัญค่ะอย่าพลาดงานประชุมนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นจากที่ปุ้ยมีงานที่ success นะคะปุ้ยเคยมา3คนจริงๆนะคะ5คน10คนนะคะ20คน50คนต่อไปจนปัจจุบันนี้ปุ้ยเคยพา partner มา200คนค่ะ นะคะเพราะวันนี้ค่ะถ้าคุณเลือกนะคะระหว่างการทำงานแบบเดิมๆนะคะให้เทวดาบอกว่าปุ้ยให้เลือกเอาปุ้ยเคยมีธุรกิจที่ญี่ปุ่นจะให้กลับมาเหมือนเดิมเลยกับธุรกิจอะโทมี่ปุ้ยเลือกทำอะไร คุณคิดว่าปุ้ยเลือกทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะปุ้ยเลือกอะโทมี่เพราะว่ามีบำนาญมันสามารถอยู่ได้100 ปีมันสามารถทำให้เรามีชีวิตที่ดีในบั้นปลายได้เพราะฉะนั้น เราจงมองเห็นธุรกิจอะโทมี่มีความน่าภูมิใจมีคุณค่ามีความมั่นคงมีความยั่งยืนคุณมองเห็นตรงนี้แล้วหรือยังนะคะถ้าคุณเห็นนะคะคุณก็สามารถที่จะเดินในธุรกิจอะโทมี่ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ และปุ้ยพูดอย่างมั่นใจได้เลยค่ะนะคะเพราะปุ้ยเปรียบเทียบมาแล้ว7 ปีเชื่อปุ้ยเถอะค่ะ เชื่อปุ้ยเถอะค่ะว่าสิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถธุรกิจนี้สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ปุ้ยมีความสุขที่สุดเลยก็คือวันที่ partner ปุ้ยเดินขึ้นมาบนเวทีค่ะแล้ว partner ปุ้ยก็ประสบความสำเร็จไปกับพร้อมๆกับปุ้ยนี่คือสิ่งที่ปุ้ยมีความสุขที่สุดนะคะอันนี้ไม่ได้พูดให้สวยนะคะเมื่อก่อนปุ้ยคิดถึงแต่ตัวเองนะแต่วันนี้ปุ้ยไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วนั่นคือสิ่งที่เราจะเปลี่ยนไปค่ะทุกๆคนจะเปลี่ยนไปนะคะ เรามาใช้เครื่องมือกันดีกว่าค่ะ เรามาใช้เครื่องมือที่เรียกว่าอะโทมี่ค่ะแล้วสร้างเงินเดือนละ3 ล้าน 5 ล้านให้ได้แล้วเราจะไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ